ถามต่อไปคุณฟิล์มลาบพี่เคยเสี่ยงตายเรื่องอะไรบ้างครับเอามันเกือบตายได้ไหมเอามันเกือบตายแล้วกันรอบหนึ่งรถชนนะครับผมก็นั่งอยู่เบาะหลัง สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขงจื๊อนะครับนี่เป็นไงวิธีเปิดแบบใหม่ มีวิธีเปิดแบบทีวันนี้อยู่กับแจ็คแลนนะครับเป็นคลิปง่ายๆสบายๆแล้วกันเรื่อยๆเอื่อยๆแต่ว่าเข้าถึงแล้วกันเป็นคลิปตอบคำถาม Q&A
ใช่ครับผม
นะครับผมก็แจ็คแลนก็ได้โพสต์ในเพจแล้วก็ในชุมชนของ YouTube ไปแล้วมีอะไรจะถามขงจื๊อบ้างมีคำถามอะไรที่มันดีบ้างแล้วแลนก็เลือกมาไม่กี่คำถามนะครับก็มาตอบคำถามกันแต่ตอบคำถามเฉยๆมันก็จะน่าเบื่อไปนิดนึงมาแว็กขนกันแว็กขนขากันเกิดมาไม่เคยแว็กขนขาเลยโดยส่วนตัวผมเป็นคนขนขาไม่ยาวนะแต่ว่าก็อยากลองว่าถ้าเราไม่มีขนขามันจะเป็นยังไงอะมีแต่รอยยุงกัด <laughs> ยุงกัดก็ขำไปโอเคเดี๋ยวให้แหลนแปะแปะแปะแล้วก็จะดึงตอนไหนก็ได้ละมันนะครับแต่ผมจะตอบคำถามไปเรื่อยๆแล้วกันแปะเลยเหรอ เสียว
เวอร์
กูเสียวไอ้เหี้ยกูกลัวมันเจ็บโอเคมาเริ่มกันเลยคำถามแรกจากคุณอาริยาเคจีเหตุการณ์ไหนในชีวิตที่ทำให้พี่อายที่สุดเหตุการณ์ในชีวิตที่ทำให้อายที่สุดเหรอมันก็ไม่ค่อยมีนะเพราะผมเป็นคนหน้าด้านมันจะมีวันหนึ่งที่ผมเมาแล้วก็ไปซื้อของเซเว่นไปซื้อของเซเว่นปุ๊บไม่ทันมองประตูปกติประตูมันจะอัตโนมัติใช่ไหมตึ้งตึงมันเปิดแล้วกูช้าไปหน่อย
อ่ะ
กูเข้าไปตอนมันปิดแล้วแม่งกัดคอคนหันมาหัวเราะเต็มเลย <laughs> กูทำแกงบากันแล้วกัน เหตุการณ์ที่อายแต่ก็ไม่ได้อายเท่าไหร่
เหนียวมากเลยอะจับดูดิมันติดมือหมดตรงเนี้ยตรงเนี้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
โอเคคำถามต่อไปจากคุณหุยเฉียนถ้าวันหนึ่งพี่ไม่ได้ทำ YouTube พี่จะทำอาชีพอะไรครับเพราะอะไรแน่นอนครับอาจจะเป็นร้องเพลงแหละร้องเพลงกลางคืนหรือว่าอาชีพอิสระครับเพราะว่าผมไม่ชอบอยู่ในกรอบทำอาชีพอะไรก็ได้ที่มันเป็นเจ้านายตัวเองคำถามต่อไปคุณฟิล์มลาบพี่เคยเสี่ยงตายเรื่องอะไรบ้างครับเอามันเกือบตายได้ไหมเอามันเกือบตายแล้วกันรอบหนึ่งรถชนนะครับผมก็นั่งอยู่เบาะหลังอ้าว เฮียนี่โหดโหดโหดจริงอุ้ยแน่นแน่น
อันนี้แค่แบบเซอร์
อ้ออุ้ยแน่นแน่นเลย อ้อ อ้อ
เริ่มเปิดเวลา
อ้อ อ้อ อุ้ยกูไม่ได้เวอร์กูสาบานไม่เวอร์
อุ้ยมึงมันไม่
มึงอ้อ
มีคนออกมาเลยนะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันแน่นเดี๋ยวมันนานมันจะแน่นกว่าเดิมต้องเอาออก
ไว้ก่อนไว้ก่อน
แต่ว่ามันจะเจ็บมากเลยนะ
ติดมึงติดให้มันเต็มก่อนค่อยถอนค่อยถอน
แต่ว่ามันเจ็บมากเลยนะ
เกือบตายครับรถชนนั่งอยู่เบาะหลังคนขับแล้วไม่ใครมันขัดนิรภัยก็ชนปึ้งหน้าฟาดไปซะจมูกหักก็คือเหลือแต่รูจมูก เชี่ยแหลมมันโหด
หัวเข่านี้ก็บอกไว้เลยว่าโคตรโคตร
มันโหดเพราะว่ากูไม่ได้ตั้งตัวด้วยแหละมึงจะดึงตอนไหนมึงก็ดึงเกมหลังต่อไปจากผมตูนจูนสมองแป๊บนี่ชื่อเฟซคิดนานแล้วกะเอาฮาเลยก่อนจะมาคอมเมนต์ก็คือไปเปลี่ยนชื่อเฟซมาก่อนเลยพี่เคยเมาแล้วทำอะไรที่อายไหมครับไม่เกี่ยวอันนี้ถามไปแล้วก็ตอบไปแล้วนะครับรวมถามกันเลยคุณสักกลินพลสมว่างอะไรสักอย่างอยากเรียนนิเทศต้องเตรียมอะไรบ้างครับความจริงไม่ต้องเตรียมอะไรนะถ้าใจคุณชอบคุณก็เรียนซะนะครับคุณเจ จอดอทนะครับหัดดีกีตาร์เพลงแรกเพลงอะไรครับคำตอบนี้ผมเคยตอบไปแล้วเมื่อขงจื๊อ EP 2 ที่อธิบายเรื่องประสบการณ์การเล่นดนตรีนะครับกดตัว I ตรงนี้พี่เคยกินอาหารอะไรที่แปลกที่สุดคิดว่าอาหารที่แปลกที่สุดคืออาหารที่ทำช่องมานี่แหละพีใน EP นี้ที่ทำอาหารเนี่ยคือแปลกที่สุดแล้วในชีวิต
ลองไหมลอง
ก็ไม่เคยกินเอาลองสักที
<laughs>
เย็ดแม่
โคตรดีอ่ะอุ้ยเนียนกริบ
โอ้เย็ดแม่เจ็บเจ็บ อุ้ยเจ็บ
โอ้ดีดีดี
คุณกนามนเข่ง เข่งนอกทำไมถึงทำช่อง YouTube คะนี่ก็อยากทำเหมือนกันขอกำลังใจหน่อยค่ะถ้าเราชอบสิ่งไหนนะครับลงมือทำเลยนะครับผมแค่นั้นแหละถ้าใจชอบแล้วก็ทำเลยแค่นั้นไม่มีอะไรมากมายความรู้อะไรมีใน YouTube สอนเราหมดนะครับก็ไปเรียนรู้จาก YouTube อู้เจ็บ
โอ้เดี๋ยวทำเบาๆเดี๋ยวทำเบาๆโอ้
พี่ขงจื๊อเคยเป็นนักร้องกลางคืนใช่ไหมครับเสียงดีมากคุณเบียว24 KMT เคยเป็นนักร้องกลางคืนครับผมตอนสมัยมหาลัยนะครับมึงจะเอายังไง
เอาละหนึ่งสองสาม
มึงทีละอันสิเฮีย
โอ้ขนหน้าแข้งทุกคน เยอะมาก จะออกหมดไหม
เฮียเจ็บ
ถ้าไม่หมดมันก็จะเป็นแบบนี้
ไอ้เฮีย ลงเรือไปแล้วถอยไม่ได้มันมีทางที่แบบออกได้โดยไม่หลุดป่าวะคือแปะแล้วคือกูเฮียเลยคือแบบว่าลากเฮียเข้าบ้านเลย
เอามาที่เอาอันนี้โคตรเจ็บอะบอกเลยหนึ่งสองสาม
โอ้ยไม่ร้องไม่ได้ไอ้เหี้ยจริงไม่ร้องไม่ได้ โอ้ยค่อยๆดีให้กูตอบคำถามบ้างคุณ131บินนี่สมัยเรียนเรียนเก่งไหมเอาเป็นแบบว่าขี้เกียจแล้วกันเด็กหลังห้องปานกลางแต่ว่าผลการเรียนก็ปานกลางนะครับไม่ได้เก่งมากพี่เรียนสาขาอะไรจบจากที่ไหนครับอะไรวะวิทยาลัยนานาชาตินะครับเป็นอินเตอร์แต่ว่าเป็นสาขานิเทศศาสตร์นะครับผมก็คือเรียนนิเทศเป็นภาษาอังกฤษเอาง่ายๆ
ไปหนึ่งสองสาม โอ้ยมึงแล้วขนเป็นขยือขยืออะ
อ๋ออีเหี้ย
คิดไม่ถึงแล้วสิว่ามันจะเจ็บขนาดนี้
กูไม่คิดว่าจะเจ็บขนาดนี้ไงทำใจไม่ได้ทำใจเลยคุณพี่รายุพันเพียวนะครับพี่ขงจื๊อจะทำเพลงอีกไหมครับทำครับผมเดี๋ยวจะทำเพลงออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี feel แต่งถ้ามี feel แต่งเมาได้ที่แต่งเพลงได้ก็รอฟังเพลงต่อไปได้เลยนะครับไม่มีกำหนดการครั้งต่อไปจากคุณกานาพัฒน์คำหาสุนทรนะครับทำไมสีประจำช่องต้องเป็นสีเหลืองอะครับพี่ผมเป็นคนชอบกินเบียร์มากครับทุกคนเบียร์เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมสดชื่นได้หลังจากการเหนื่อยล้านะครับชอบกินเบียร์มากๆสีประจำช่องก็เลยเป็นสีเหลืองครับ
เคยทำมาก่อนไหม
ไม่เกิดมากูไม่เคยแวกขนเลยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับขนเลยโอ้โหไอ้เหี้ย ขาขาว
อันนี้มันเหนียวกว่าที่มันแว็กซ์อย่างเงี้ยกูเคยไปแว็กอย่างงี้เว้ยแบบพืดอย่างเงี้ยเขาดึงทีเดียวเลย
มึงเคยทำ
ใช่กูเคยทำเจ็บอะแต่เขาดึงแบบ
เจ็บไหม
เงี้ยเขามืออาชีพแล้วแบบพืดเดียวอย่างเงี้ยเลยเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างงี้เลย
แสดงว่ามึงไม่มืออาชีพแล้วมาทำให้กูต้องดีใจไหมเนี่ยกูต้องรู้สึกยังไงเอากูถามก่อนไอ้เหี้ย อ้อ เฮียเดี๋ยวขอล
ไม่ได้มันเจ็บ
องดึงเอง กูดึงเองดีกว่า จริง
งั้นหย่อมนี้มึงดึงเองนะ
คำถามต่อไปนะครับจากคุณธีรพลไม่ต้องดึงธีรพลมงคล ธีรพลมงคลประดิษฐ์นะครับพี่จื้อเคยท้อหรือเจอทางตันของชีวิตไหมครับพี่มีวิธีแก้ปัญหายังไงวิธีแก้ปัญหานะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเจอทางตันแหละอาจจะท้อกับชีวิตบ้างนะครับไม่รู้จะสอนเขายังไงนะผมไม่ใช่คนที่แบบเป็นไลฟ์โค้ชขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมพยายามมองโลกในแง่ดีฮะมองหาข้อดีของเราเรามีข้อดีอะไรมองไปตรงนั้นซะอย่าไปมองแต่ข้อเสียนะครับถ้ามองในข้อเสียก็จะจมอยู่กับตรงนั้นมองข้อดีว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ในวิธีไหนบ้างสำหรับความสามารถของเราในตอนนี้ตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับนี่ไลฟ์โค้ช
เดี๋ยว ไม่มี ไปครับ วิชีแล้วปะ
ชินเฮียอะไรมันนิดเดียวเมื่อกี้อุ้ยแล้วที่เหลือกูโกนเอาได้ปะ
ได้แต่ว่ามันจะเป็นตอ
เอาเหรอถ้ามีเงินสัก20 ล้านจะเอาไปทำอะไรมั่งครับต้องถามก่อนว่าเงินมาจากไหนนะครับถ้าเงินมาแบบไม่มีเหตุผลก็สรรพากรตรวจนะครับเรายังไม่รู้นะครับยังจินตนาการไม่ออกว่าถ้ามี20 ล้านจะไปทำอะไรครับไม่เคยมีมาขนาดนั้นก็เลยคิดไม่ออกว่าถ้ารวยจะเอาไปทำอะไรนะ
อันนี้กาวมันเริ่มแบบ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วก็พอไอ้เหี้ยมันเปลืองความเจ็บในใจกูอะคำถามต่อไปนะครับจากคุณศิวะ FF พี่ขงจื๊อมีงานอดิเรกอะไรบ้างครับนอกจากการร้องเพลง คือการกินเบียร์ครับการกินเบียร์คืองานอดิเรกที่ผมทำทุกวันทำบ่อยกว่าร้องเพลงอีกอะผมพูดจริงบางวันลืมร้องเพลงก็มีนะครับ
เอาแล้วนะหนึ่ง
แป๊บนึงหาคำถามก่อนหมดแล้วแล้วกูตอบคำถามหมดแล้วดิ
มึงตอบเร็วว่ะ
ตอบหมดแล้วไม่เป็นไรที่เหลือถอนเลย กูไม่ได้เวอร์นะเว้ยถ้าใครคิดว่ากูเวอร์ลองกลับไปทำเองเลยเฮ้ยกูมีความเครียด มันเครียดขึ้นสมองเลยเหี้ย
มึงตรงนี้คือแบบร้องไห้เลยนะ หนึ่งสองสาม
โอ้ยเจ็บ
God Oh my god โคตรทุเรศเลยอะ
มึงทำแล้วมึงก็มาพูดอย่างนี้
อุ้ยกระโปรงออก
ก็พูดก่อน
หนึ่งสองสาม ห้ามเตะหน้ากู
เหลือตรงไหนอีกข้างเนี้ยโอ้โหเป็นกระจุกกระจุกแล้วมันต้องทำยังไงอะ
เดี๋ยวซื้อหวีดมาหวีดเอาให้
หวีดคืออะไรเดียว
มันเป็นครีมมันเป็นครีม
ครีมที่มันจะละลาย
เออ
ทำไมไม่ทำกันแต่แรกวะ
มันไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บคือต้องการให้กูเจ็บว่างั้น โอเคแล้วแต่มึงอะไอ้เหี้ยอีแหลมโดนลดเงินเดือน อุ้ยตะตุ่มเหี้ยมากเลยตะตุ่มแว็กตะตุ่มกูออกไปด้วยได้ไหม
มันจะออกมาได้ยังไง
เด็กๆยายพาไปวัดบ่อย นั่งเสือบ่อยเฮ้ยยาเย้ยตะตุ่มด้านจัดเลยกูขออย่างนึง
สัตว์ ตดเหรอ
นับปองนับปอง กูอยากเห็น เอามาแทนที่ผมเลยเอามาติดตามด้วยนะครับผมช่องน้าปองนะครับเดี๋ยวผมขึ้นได้ปะ
มึงจะไปตดอย่างนี้ได้นะ
เออผมขึ้นได้ผมขึ้นได้ปะ มา
กูเกิดมาชาติเนี้ยกูไม่เคยโกนขนเลยจริงๆ
ขอแถบเดียวขอแถบเอาแถบไหนเอาแถบนี้แถบนี้อ่ะ
แถบเดียวแถบนี้แถบนี้แถบนี้
เอาจริงเหรอ
เออ
ไม่จริงมั้งเนี่ยนั่งขนาดนี้แล้วเนี่ย
กูขอ
เอาด้านนี้ลงนะ
เอาแบบว่าไวๆนะ
ไวๆเหรอ ทำหน้าดีๆดิ
กูกลัว
โอ้ยอย่าทำเขาแรงน้ำหนักเขาหลุด พอแล้วเดี๋ยวหนังเขาหลุด มึงห้ามดึงแรงนะ
เอามึงดึง นะตั้งใจดีไว้เอามองหน้าผมนะมองหน้าผม
ให้นะ อย่าเพิ่งยังไม่ได้
บอกก่อนยังไม่ทำอะไรเลย
อย่าเพิ่ง
ยังไม่ทำอะไรเลย
ห้ามเตะนะมึงกดขาไว้ห้ามเตะนะ1 2 3
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยดู
ขา
เนียนเลยขาขาวเลยอ่ะ โอเคเอาติดตามน้ำปองด้วยนะครับผมช่องน้ำปองนะครับผมโอเค
ค่าไทยอินนี้เจ็บแสบเหลือเกิน
ถือว่าเป็นค่าไทยอินแล้วกันนะช่องน้ำปองก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวว่า ก้าวข้ามความกลัวของตัวเขานะครับเดี๋ยวไปดูว่าแกจะก้าวข้ามอะไรยังไง พอแล้วมั้งเอาแค่สองอันนี้ก็พอแล้วมั้ง
1 2 3 1 2 3อึ๊บ อุ้ยนี่จื้อคนสวยเดี๋ยวแปะไว้แปะไว้แปะไว้อย่างนี้อย่างนี้นะ
กูเครียดเลยอ่ะตอนนี้สมองกูเครียด
โน้
มันปวดหัวเลยอ่ะ
ไม่เอา
หนูเฮียอะไรให้กูถอนมึงบ้างไหมล่ะไอ้เฮีย
นี่กูเป็นคนคุมชีวิตมึงอยู่ตอนนี้
เอาดิ เอา สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องขงจื๊อด้วยนะครับผมมีเสื้อแบบสวยๆที่ขงจื๊อขงจื๊อสโตร์นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของขงจื๊อนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเย้
เฮ้ยกูชำนาญว่ะ
โอ้ยแหลน
เฮ้ยกูชำนาญ
มันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เฮ้ยกูชำนาญแล้วจื้อ
นี่แหละนี่
รู้ในค่ำในคืนที่หนาวยังมีผ้าห่มคู่กายที่เธอเอาไปตอนเช้าให้เธอได้อุ่นกายเอาไว้